ถ่ายรูปเหรอพี่
ฮะ
ถ่ายรูปเหรอ
เนยหันหลังให้
เน็ตเตี้ยเลยอะ
เนยหันหลังให้กล้องไปแล้ว
ตลอด
ตรงนี้มันย้อนแสงอะสวยไหมอะ
ไม่ไม่ค่อยสวยมันย้อนแสง แต่ถ้าไปข้างหลังก็จะติด ไบร์ทยังเตี้ยกว่าแพรวาอีก
เออแพรโคตรสูงอะ เนปจูนมรกตวาง เนท <laughs> ตัวเล็กขึ้นมาทันทีเลย สูงเธอส้นเธอสูงกว่าแพร
ไม่เนเป็นผู้หญิง size mini เธอพูดยังไงมันสูงเท่ากัน
อะไรอะไรอะไร
เนี่ยฟ้าว่า
เท่ากันเหรอ
เฮ้ยก็ยังดีกว่าเมื่อกี้อ่ะแต่เนทไม่มองกล้องเลย แต่เนทหันมา
กล้องรอ
กล้องรอ
กล้องรอกันขนาดนี้
โอเคอะกล้องรอโอเคอะ
คือกะว่าหันปุ๊บกดแชะเลยหันปุ๊บกดแชะเลยอ่ะ
กล้องรอแล้วก็
แล้วเครอไหม
เคก็รอ
เคก็รอ
โอ้ยเล่นมุกอะไรเว้ย
เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งก่อน
อ่านให้ไหม
งั้นพี่ถ่ายแล้วกันนะพี่อ่าน
เออเดี๋ยวพี่พี่ถ่ายให้ พี่กำลังรอเน้นหันมาอยู่
รอสักวัน
เพราะพี่กล่าวว่าจะ
ให้เนสหันมา รอสักวัน แม้จะ
อันนี้เราเพลง
เออเออมันเพลงอะไรนะ
รอเธอหันม
เราเธอหันมา
เอ
า
อได้ได้ได้ รอสักวัน
ให้เนสหันมา
หัน
อ่ะเพราะนี่
ถ่ายไปไว้ก่อน
เอานี่
รอสักวันแล้วไงต่อ
ทั้งที่ไม่รู้
นี่หัน
ว่าเมื่อไร
เราสักวันไปหันมา
รอแต่เนส
เพลง
อยากให้เนสรู้เนสเข้าใจ
รู้และได้เข้าใจอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเขามาไล่เพราะร้องเพลงนี่แหละ
เออ ลงคลิปเนส เอ เอฟเก้าครับท่าน
คือคือไม่ได้ ไม่ได้เพราะเสียงดังนะร้องผิดคีย์
เออหาเมโลดี้ด้วย
หาคีย์ด่วน
เตี้ยไม่ใช่ เราเตี้ย
เราเราเราว่าตัวเอง
เอาเริ่มทะเลาะกันแล้วเว้ย
อ่าอย่าทะเลาะกันลูกอย่าอย่าทะเลาะกัน
เริ่มเถียงกันแล้วเว้ย เริ่มเถียงกันแล้วเว้ย เนทยังไม่เห็นเสื้อเขาเลย
อะไรนะ
เนทยังไม่เห็นเสื้อเขาเลย
เน่เน่
ยัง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 เขาคุยกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ก่อนเรียกเน้นเรียกแพรวาดีกว่าไหม
ไม่เอาไม่เอาเนทแพรวามันเห็นแล้ว
รอสักวัน
ให้เนทหันมา
ให้เนสหันมา
อ่ะ
รอสักวัน
ทั้งที่ไม่รู้ว่าเมื่อไรรอแต่เนส
อยากให้เนส
ไอ้นี่มัน บี เอ็น มันเนี่ย
เข้าใจ ก็ไบร์ทหันมาแล้วอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออ
ไปหันมาอะไรกันแล้ว
รอสักวัน
เราบอกอะไรวะ
ให้เนสหันมา
รออยู่รออยู่แค่นี้แหละท่อนเดียวเนี่ย
ดูหน้าพี่บอยดิเขาอ้อนวอนมากเลยเนสหันมาเถอะ
เนี่ยเนี่ยมาเถอะ เออเออถ่ายแซวเนี้ยดีกว่า ถ่ายพี่บอยแซวเนี้ยเนี้ยหันมาเถอะ
มาเลยหันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว
เออหันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้วอ่าหันไปแล้วหันไปแล้วหันไปแล้ว
หันกลับแล้วหันกลับแล้ว มันต้องหามากเลยฝากฝากถือกล้องหน่อยดิ
ไปไหนอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก เอ้าไม่ถ่ายรูปเหรอ
ไม่ใช่นี่ไงถือไว้ให้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออดีมากดีมากทำหน้าที่ไป
เอ้าอะไรของมัน อะไรของมัน
ยืนดู
ฉี่